สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูรื่นอีกนะคะ วันนี้ภาษาเขมรภาษาถิ่นประจำจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ คลิปก่อนๆเราก็ได้เรียนรู้นะคะ วิธีการพูดการนับนะคะ นับ1ถึง20 ไปแล้ว แล้วก็พร้อมกับเพลงนะคะ เพลงประกอบเพื่อการศึกษาเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะคะ ทักษะการจำด้วยการร้องเพลงนะคะ แล้วก็สร้างความสนุกสนานด้วยนะคะ วันนี้ ครูรื่นก็มี ข้าวโพดมาฝากนะคะ มโหปูด มซีปูด ปูดหมายถึงข้าวโพดนะคะ ปูดมุยแพล ปูดมุยแพล ข้าวโพด1ลูกหรือ1ฝักนะคะ ปูด คือข้าวโพด มุยแพล คือ1ฝัก ข้าวโพด ปีรแพลก็คือข้าวโพด2ฝักนะคะ อันนี้ โกรย โกรย ก็คือมะนาวนะคะ มะนาว แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะที่พูดไปเมื่อกี้คำว่าซี ซีหมายถึงกินนะคะ ซีคือกิน โฮปหมายถึง ทานนะคะ รับประทานนะคะ เราก็จะมีคำที่ ไพเราะนะคะ ก็คือการทานนะคะ ก็คือแปลว่าโฮป ส่วนคำว่ากินนะคะ ภาษาโดยทั่วไปก็คือ ซี ซีปูด กินข้าวโพดนะคะ ก็วันนี้นะคะ คลิปของเรานะคะ ก็จะมา สอนวิธีการพูดการนับนะคะ1ถึง20 ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมา สอนการ นับตั้งแต่ 21 จนถึง 40 เลยดีไหมคะ นะคะ ก็คิดว่าคงพร้อมกันแล้วนะคะ ต่อไป 20 นะคะ 20 ก็คือ มะไผ่ มะไผ่ผ่านไปแล้วเนาะ 20 ต่อไป 21 21 21คือ21นะคะ21 21 22 22 22 22 23 23 23 23นะคะ24ก็คือไพบูลย์นะคะ24ไพบูลย์25ไพปรำนะคะ25ไพปรำ26ไพประมุยนะคะ26ไพประมุย27นะคะ27ไพ ประมปิลนะคะ27ไพประมปิลนะคะ28ไพประมใบ28ไพประมใบ29นะคะ29ก็คือ ไพประมบูน ไพประมบูน30 30จะคล้ายภาษาไทยนะคะ เรียกว่าสามสิบ สามสิบ ก็คือ30นะคะ ง่ายไหมคะ ต่อนะคะ31นะคะ31 31 31ก็คือ31นะคะ ต่อไป32 32ก็คือ30ปีร30ปีร33 33 33 34 34 34 35นะคะ35 35 35 36ก็คือ31 31นะคะ ต่อไป 37 นะคะ 37 เรียกว่า 37 37 นะคะ แล้วก็ 38 นะคะ 38 38 38 แล้วก็ 39 นะคะ ก็คือ 39 นะคะ 39 ต่อไป 40 นะคะ 40 ภาษาเขมรเรียกเซเซบ เซเซบ ทีนี้เราก็มานับ 1 จนถึง 40 พร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ มุย ปีร ใบ บูน ปราม ประมวย ปรำปิล ปรำใบ ปรำบูน ดอบ มุยตะนอบ ปีรตะนอบ ใบตะนอบ บูนตะนอบ ปรำตะนอบ ประมุยตะนอบ ปรำปิลตะนอบ ปรำใบตะนอบ ปรำบูนตะนอบ ไผ่ 20 แล้วนะคะ ไผ่มุยไผ่ปีรไผ่ใบ ไผ่บูนไผ่ปรำไผ่ประมุยไผ่ประปิล ไผ่ประใบ ไผ่ประบูน 30 30 แล้วนะคะ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 แล้วนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ครูรื่นด้วยนะคะ จะนำคลิปดีๆนะคะ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ บ๊ายบาย
Clap. Yo.